สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาสอนทำอาหารนะคะ อย่างแรกใส่ไข่ก่อน
น้องแบมจะทำเมนูอะไรวันเนี้ย
เมนูไข่เจียวค่ะ
อาหารหน้ามาดู ต่อไข่ทำไมยังไม่แตกสักทีล่ะคะ
ไม่รู้อะค่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้นะคะ หรือว่าทำสองฟองก็ได้นะคะ
เงยหน้าหน่อยค่ะ
ตอนนี้กำลังจะทอดนะคะ
ค่ะได้เวลากลับหรือยังกลับได้แล้วดูพี่แบมกลับไข่นะคะกลับเลยลูกอ่ากลับเลยค่ะโอ้เก่งจังเลยไหนขอดูสีสันหน่อยโอ้น่ากินจังอ่ะพอแล้วลูกปิดแก๊สเลยปิดแก๊สก่อน
เนี่ย
ใช่อ่าโอเคเอาว้าวอ่ายกขึ้นมาหน่อย
นี่